เที่ยวนะครับ รักษะวารินนะครับ เป็นน้ำพุร้อนเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ ของระนองนั่นเองนะครับ พานักแสดงมาเที่ยว พี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำพุร้อนเดี๋ยวผมจะทดสอบว่า ร้อนไหม ร้อนแหละแต่ว่าร้อนขนาดไหน ไม่รู้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ อย่างเท่เลยนะครับน้ำพุร้อนร้อนมากๆ
ร้อนเลยนะ
ร้อนอย่างร้อน65องศาไข่พองได้นะ นี่นะครับรักษะวาริน พาชมนะครับ น้ำพุร้อน ก็ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องเนาะอุณหภูมิต้องเท่าไหร่ ขอด้วยขอเดี๋ยวพี่ขอเอาไปทำปกด้วยถ่ายให้ด้วยถ่ายคู่ ขอแบบแนวนอนได้ไหม ขอแนวนอน นะครับ
มันคงร้อนมากเนาะ
ร้อน65องศานู่น
ซูมเข้าไปให้พี่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพาเขาไปดูใกล้ๆเลยนะครับเผื่อว่า ใครไม่เคยมานะครับเดี๋ยวจะ โพสต์แล้วก็ ร้อนมากแค่ไหนดูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแสบ น้ำเยอะมากเลย
เดี๋ยวทำให้ดู
นี่มันร้อนไอร้อนมันมาเลยอ่ะ
นะ
กินแบบ กำมะถันนะครับ แบบชัดเจนมากๆ <laughs> ไข่สุกไข่สุก <laughs> เรามีเวลาที่นี่ถึงบ่ายโมงนะ
ถอดเสื้อเนี่ยถอดเสื้อ
อาบน้ำไหมอาบน้ำ <laughs> นี่ ดูด้วยความเห็นป่ะพี่หมอถอดเสื้อเห็นไหมนักแสดงพี่หมอถอดได้ทุกคนเอาอ้วนถอดบ้าง
ถอยก่อน
ไปดูนะครับว่ามีอะไรอีก มีทั้งกลิ่นแบบ นี่มีที่แช่ตีนด้วยนะครับ มีคนมาแช่เท้านะครับ
จะร้อนหน่อยนะ
เป็นบ่อแรกก็จะร้อนมาก มีหลายบ่อเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูลำธารนิดนึง สวนสาธารณะนะ นี่ พาไปดูที่เขาเล่นน้ำกันนะครับ เดินอย่างไวๆนะครับ เขามีสะพานด้วยนะ นี่ อย่างเท่เลย นี่น้ำก็น่าจะร้อนน้ำก็น่าจะอุ่นไหม ลำธาร อาจจะเป็นธารร้อนนะ คือ เป็นสะพานแบบขึงด้วย ชมบรรยากาศนะฮะได้ยินเสียงแบบ น้ำตกนะครับอย่างสวยเลย ก็มี ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวนะฮะ มากัน เป็นบรรยากาศนะฮะ รักษะวารินนั่นเอง ก็อาจจะ จบคลิปที่นี่แล้วนะครับ สะพานขึงนะครับสะพานแขวน นี่นะฮะ